เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้เป็น Ford นะครับรถ Ford ปี สองพันสิบ เลย สภาพดีครับปียังใหม่แต่ขายเพียง สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง สี่หมื่นห้าพัน บาทครับเครื่องดีเกียร์ออโต้ช่วงล่างได้นะครับสียังสวยครับเดิมบางบอดี้สวยเงางามรอบคันครับราคาสุดคุ้มเลยเดียวนะครับบอดี้กว้างนั่งสบายด้วยนะครับภายนอกสวยเงางามสีสันเดิมบางทั้งคันบอดี้หน้าเดิมหลังเดิมเบาะพับได้ครับพับเรียบได้ใส่ของได้เยอะภายในเป็นเบาะหนังนะครับอาจจะมีตำหนิบ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะครับห้องเครื่องเดิมๆบอดี้ดีไม่มีชนหนัก สี่หมื่นห้าพัน บาทครับสุดคุ้มถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจให้ด้วยนี่ครับคันนี้เป็นรถประมูลนะครับรอเล่ม สิบสี่ วันนะครับพิกัดดูรถอยู่หนองจอกสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองตกลงเซ็นสัญญากันให้เรียบร้อยนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ